สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang และนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมารู้จักกับ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้อยู่แล้วนะคะ ต้นไม้นะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะในช่วงนี้นะคะ ดอกหน้าวัวใบนะคะ ต้นดอกหน้าวัวใบนะคะ ตระกูลนี้นะคะจะเป็นพันธุ์เจ้าสัวนะคะเพื่อนๆ เป็นไม้มงคลนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะคะ และในตอนนี้นะคะที่บ้านเรานะคะ ก็ให้เมล็ดด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย นี้นะคะเจ้าสัวนะคะ ก็ออกอะไรนะแม่
ออกเม็ด
ออกเมล็ดนะคะ ให้เราไปเพาะนะคะ ต้นเจ้าสัวแล้วแม่
ใช่ เจ้าสัวเนี่ยถ่าย
ต้นเจ้าสัว อันนี้จะเป็นหน้าวัวใบนะคะ สกุลของเขาจะเป็นเจ้าสัวนะคะ แก่แล้วนะคะ ก็ออกดอกนะคะ ออกฝักนะคะ ให้เราไปเพาะเมล็ดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่นะคะ ก็จะไปเพาะนะคะ ได้หลายต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะให้เราอีกนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะกำลังจะ ออกเมล็ดอีกเลยนะคะ แดงๆเนี่ยนะคะ หน้าวัวใบนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ ก็จะเป็นออสโมโคสนะคะ3 เดือน 1 ครั้งนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ เวลาเราจะปลูกนะคะ เราก็ ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ ไม่ใช้ดินเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ดูลักษณะใบนะคะ ใบก็จะเป็นใบเรียวยาวนะคะ แบบนี้นะคะ ขอบใบนะคะ เป็นหยักๆเป็นริ้วๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมนะคะสำหรับนักเล่นต้นไม้ในช่วงนี้เลยนะคะ อันนี้คือรากของเจ้าสัวนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยโอ้ รากเขาสวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือฝาก นี่เห็นไหมรากเขาก็จะ เกาะ กับ อะไรนะกาบมะพร้าวเนี่ยค่ะ กากมะพร้าวหรือว่ามะพร้าวสับนั่นเองนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลยนะคะ เขาก็จะไม่ชอบแดดนะคะ ก็คือแดดก็คือ 50-60 นะคะลำไรนะคะ ถ้าอยู่แดดแรงนะคะ ก็ใบนี้ก็จะไหม้นะคะ ก็จะไม่ได้เป็นเจ้าสัวแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นอย่างอื่นไปนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยววี่นะคะก็จะมา บอกเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณต้นไม้ต่างๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า